คุณแป้งเอาในสนามบ้างไหมล่ะ
พูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับเวียดนามในนัดที่2หน่อยครับ
ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับเพราะเราเมื่อวานเราได้หยุดแล้วครับวันนี้เราก็มาเตรียมตัวกันอีกครับ
ครับส่วนตัวเรามีใบเหลืองค่าโทษอยู่ในแมตช์หน้าจะเล่นประคองหรือว่าจะใส่เต็มเหมือนเดิมครับ
ใจเต็มเหมือนเดิมครับผมว่าไม่มีอะไรต้องประคองครับผมว่าเพราะว่าถ้าถึงแม้โดนแบนผมว่าก็มีคนที่แบบคอย support คอยสอดแทรกอยู่แล้วครับ
โอเคครับโค้ชได้ ให้ชมวิดีโอว่าศึกษาการเล่นของเวียดนามแล้วหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ได้ดูแล้วครับได้ดูบ้างครับเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องปรับอะไรด้วยแล้วก็เราจะเล่นกับเขาด้วยวิธีไหนครับ
ครับผมในแมตช์หน้าโค้ชได้กำชับหรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ ก็คือแบบว่าเราก็เล่นประคองแบบว่ารักษาสกอร์แต่ว่าเราก็จะเล่น เล่นเหมือนเดิมครับตามสไตล์เราเพื่อว่าเอาประตูเพิ่มด้วยครับเพื่อว่าคลายความกดดันด้วย
ตั้งเป้าไว้ไงครับผม
ก็ต้องผ่านเข้ารอบชิงครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแฟนบอล เราก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะเข้าชิงแล้วก็ไปเป็นแชมป์ด้วยกันครับ